เอามาเต่าเข้าไปมาตัว
ว่าอะ
ไปครับวันนี้หมอจะปากันไปที่ บ้านห้วยกุ๊บกั๊บนะครับ แล้วก็แห้งเหลือเราก็จะไปกันที่ผาสามเหลี่ยม นะครับ อันนี้คือ นี่คือผู้ร่วมชะตากรรมของเราวันนี้นะครับ อ่า เอาตั้งหน้าเป็นไปนะครับผม <laughs> เราไปลุ้นกันนะครับเส้นทางตั้งหน้าครับ เอาละครับตอนนี้เรามาถึง ปากทางขึ้นบ้านห้วยกุ๊บกั๊บนะครับในป้ายนี้บอกว่าสี่กิโลนะครับ สี่กิโลสำหรับพวกเราอ่านะครับเริ่มแรกก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่า ห้วยกุ๊บกั๊บ แหล่งท่องเที่ยวกืดช้างนะครับสี่กิโลนะครับ อ่า เอานะครับไป โอ้โห
มี มีริบบิ้นติดเพราะมีงานวิ่งเมื่อวาน
อ๋อกะ งั้นเรา
หนักเนี่ยแกนไปพอด้วยวิทย์เลย
ตึงน่องแล้ว จ้างขึ้นไปดีกว่า
อ้อมอ้อมแล้วมาจบตีเก่า
สภาพตอนนี้หนึ่งกิโลครับ หนึ่งกิโลกว่าๆครับ ยังไม่มีตังลิงขึ้นลงเลย ขึ้นอย่างเดียว ความ ความรู้สึกรสชาติเหมือน อ่าคิงคองยักษ์ไปขุนช้างเคียนอ่ะ ตั้งหลังอ่ะ ประมาณนั้นเลยครับ
ยังไม่ถึง
ยังไม่ได้วิ่งกันเลย
ต่อไปเดี๋ยวต้องทำต่อยังไม่ไปเลยเดี๋ยวเขาจะบอกไปเอาเดี๋ยวพอแล้วเนี่ย
อ๋อ
หมดแรงแล้ว
หมอมารับหน่อย ต้องขยายละ
ขอเพิ่มขอเพิ่ม
ข้าวสวย
หนังนะครับ
คนต้นเหตุ หมู่บ้านดอยกุ๊บก้าแหมเกินกิโลนะฮะ นี่หืมเยโยเยเยเดี๋ยวสิครับ
ใส่ใช่แล้วตัว
เอาฮะขึ้นมาประมาณสี่กิโลตามป้ายนะครับ เราก็จะมาถึงซุ้มประตูหมู่บ้านนะครับ
ต้องกำไม้ฮะแล้วได้ก็กำไม้ของหนูแน่หนูบอก
มีป้ายรับรองชัดเจนครับบ้านห้วยกุ๊บกั๊บนะครับ หมู่หนึ่งตำบลกืดช้างอำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ตามหอไกลๆเนี่ยครับชื่อบ้านน่ารักมากครับคิคุอาโนเนะหมู่บ้านกุ๊บกับกุ๊บกับกุ๊บกับนี่ชื่อน่าฮักมาก
แต่ไม่น่ารักเลย
แต่ขึ้นมาไม่น่ารักเลย เพราะว่ามัน โหดชัน เอ็นน่องเข่งติ้งติ้ง
ยังไหวยังไหว
คุบคับนะครับห้วยคุบคับหัวเขาท่านอาจจะคุบคลุบคุบคับได้นะครับ
หัวเข่ามาดีแล้วเนี่ย
หนึ่งพันหกสิบสี่เมตรความสูงจากระดับน้ำทะเล ต้นมะขามป้อมไม่ส่วนมากนี่ต้นธรรมชาตินะไม่ได้ปลูกไว้เนาะ
อ้าวขึ้นเองครับ
ขึ้นเองนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมถามไอ้เปิ้ลนะคนในพื้นที่นะครับไอ้เปิ้ลก็ให้ข้อมูลผม ได้ดีครับละเอียดแล้วก็มีการแนะนำตัว หมายความว่าคนที่จะขึ้นมาห้วยกุ๊บกับเนี่ย ถ้ามาจอดรถบริเวณเนี่ยนะครับเนาะ
เซเว่นเซเว่น
มีถือว่ามีเซเว่นห้วยกุ๊บกับนะครับเนี่ยตรงเนี้ยคือเป็นเซเว่นห้วยกุ๊บกับกับข้าวกับปลาทุกอย่าง มีตรงนี้หมด
ครับผม
นะครับไอ้เป็นบอกว่าขึ้นไปห้วยกุ๊บกับจากนี้ไปเนี่ยประมาณอีกห้ากิโลกว่า
ครับผม
ครับจากนี้ไปสองกิโลกว่าจะเป็นทางรถยนต์
ครับผม
ที่สามารถขึ้นได้อยู่แต่มีที่จอดครับหรือว่าจอดข้างทางแบบนั้นแหละ
อ๋อมีที่จอดไหมครับผม
มีที่จอดรถยนต์อยู่
สามารถจอดได้สี่ห้าคันครับ
อ๋อจอดได้ประมาณ สี่ห้า คันนะครับ หลังจากนั้นอีกประมาณสองกิโล
ครับผม
ทางดอยล้วนๆแล้วก็ชัน
ดอยครับผม
ครับจนถึง อ่าสามเหลี่ยม
ก่อนจะถึงดอยผาแตกก่อนครับ
ดอยผาแตกก่อน
ครับผม
ครับ
จะมีดอยผาแตกลูกหนึ่งแล้วพอถึงพอถึงลูกดอยผาแตกจะเห็นดอยสามเหลี่ยมครับผม
ครับ จากดอยผาแตกไปดอยสามเหลี่ยมนี่
ประมาณสักสามร้อยสี่ร้อยเมตร
สามร้อยสี่ร้อยเมตรโอเควันนี้ถ้าอากาศเปิด ก็จะเห็นเมฆหมอกอยู่ข้างล่าง
ครับผม
สวยงาม
จะเห็นหมู่บ้านนี่นะครับ
เห็นหมู่บ้านนี่เลยเหรอ
ครับผมจากบนดอยเห็นหมู่บ้านนี่หมู่บ้านของโน้นนะครับจะเห็น
ครับแต่ถ้าอากาศขมุกขมัวแบบนี้มีแต่เมฆหมอกแบบนี้ก็
ไม่เห็นนะครับ
จะไม่เห็นอะไรเลย
เห็นแค่ถนนกับต้นไม้ข้างทาง
เดี๋ยวมาเรามารอบหน้าใหม่
ไม่เป็นไรครับผมก็จะนั่งรออยู่ตรงนั้นนะเพราะผมเอาข้าวตอนมาด้วยผมก็จะตีข้าวตอนกินเอาจนแดดมันออกฟ้าเปิด เพราะผมอยากได้วิว
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม
บรรยากาศเตียวผ่านหมู่บ้านครับ สอบถาม อ่าชาวบ้านในในที่พักในนี้นะครับ ท่านบอกว่าจากบ้านเพื่อนนี่ไปผาสามเหลี่ยมแหม ประมาณหกกิโล กระจายชื้นขึ้นมาหน่อย เนาะ เพราะฉะนั้นผมว่า เอาขึ้นมา สี่ ไปผ่าสามเหลี่ยมหกมากระซิบ ไปปิกซาวก็โอเคอยู่นะ บอแจ็ค
ครับ
เอาแจ็คดีกว่าแจ็คว่าสิบสี่โลนี่
โอเคเลย
คืออย่างวะ
สิบสี่โลนี่ไงสิบสี่โล จี พี เอส มันบอกนะครับ
ล้างมือด้วยนะ
จี พี เอส สิบสี่โลเดี๋ยวมาวัดกันเนาะ
แต่ถ้าเอาชาวบ้านเพิ่นว่า หกโลนี่ก็โอเคครับสู้อยู่
แต่จำจำจำได้ก่อนเกี่ยวถามคนทั้งลุ่มว่าเพิ่นขึ้นว่ามาสองกิโลนะมาเดี๋ยวนี้ จี พี เอส มาห้าโลแล้วนะ
สี่ ถ้าเพิ่นบอกหกให้เจ็ดสิบสองครับ
อ่ะเดี๋ยวรอดูรอดู เดี๋ยวรอดูรายการที่ข้อมือ
จากหมู่บ้านไปอีกประมาณห้ากิโลนะครับ สองกิโลครึ่งคือทางรถยนต์แบบนี้ครับ อีกสองกิโล คือดอยล้วนๆถึงผาสามเหลี่ยมครับ วันนี้ผู้นำทางของเราก็คือ น้องวัวนมนะครับ หมานำทาง ใครนำหน้าต้องเป็นหมา อากาศเย็นสบายสดชื่นมากๆครับ เมฆหมอกจางๆ แต่ตอนนี้เริ่มจางหายแล้วเพราะว่า แดดเริ่มไล่มาแล้วครับในเวลาประมาณเก้าโมง แต่จุดหมายก็ยังอีกไกลครับ ต้องไต่ เลาะยอดเขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ครับท่านผู้ชม
มองด้วยตาเปล่าถึงจะรู้ว่ามันสวยขนาดไหน
เหนื่อยไหมวะวัวนม วัวนมเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหม ไอตัวนี้ชื่อ วัวนมครับ ท่านผู้ชม ลายมันสวยงามมาก นี่มันทำนำทางมาจากหมู่บ้านเลยนะครับ จะนำทางเราไปจนถึง
เดี๋ยวให้กินข้าวนะหัวนม
ผาสามเหลี่ยมครับ
จะให้หัวนมกินข้าวด้วยนะ
ไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยมันจะทำให้พวกผมเหนื่อยตลอดเลย อ่า นี่พูดถึงผาสามเหลี่ยมนะครับ
หาสามเหลี่ยมครับ
โอ้ย ดอยกี้ว่าจริง อันนี้จริงเหลือ อันนี้จริงแล้ว เราก็จะเจอที่มันจริงเหลือ
เดี๋ยวก่อน
แล้วเราก็มาถึงจุดที่สิ้นสุดทางเดินรถยนต์นะครับ บริเวณนี้ก็จะกลับรถได้แล้วก็ จอดรถได้สักสามสี่กัน นะครับ ทางนู้นก็รู้สึกจะเป็นแบบ single track แล้วนะครับ ไต่ขึ้นสันดอยไป นะฮะ พวกเราก็มาถึงจุดนี้แล้วนะครับ
ถึงเวลาเราต้องหยุดชะงักกันแล้วครับตอนนี้
ครับมาถึงจุดนี้ก็
พักใจ
แม่บอกว่าให้เตะเข้าตอน <laughs> การตรงนี้นะครับ
อุ้ยโทษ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 
เสริม พลังงานสำรอง
เสริมพลังงานนิดหน่อย
ครับก่อนที่เราจะขึ้นทาง single track นะครับ
เอ้ยนี่นี่
ตะคริวจะกินน่องครับ และมันสุดยอดของความเหนื่อยครับท่านผู้ชมหายเหนื่อยนะครับ
เดียวหายอ่ะ
ฟังซึมซาบซึมซับความสวยงาม สุดยอดครับ
สุดยอด
ตรงบนปูนนะครับ คือ จุดสูงสุดของ ยอดดอยผาสามเหลี่ยม แล้วทางที่ขึ้นท่านดู ชันประมาณ ผมว่าเจ็ดสิบองศา เจ็ดสิบองศานะครับ การที่ขึ้นมานี่ก็ไต่ระดับตั้งแต่ ห้าสิบองศาหกสิบองศาเจ็ดสิบองศา นะดู บนนู้นนะครับ
ผมว่า เราต้องจิกไม้ดีๆเนาะ ถ้าเราจิกไม้แบบดีเพลอเราต้องจิกไม้เราถึงจะก้าวนะ อันนี้เราต้องมีสติหน่อย
บรรยากาศจุดสูงสุดของผา สามเหลี่ยมหรือว่าดอยผาสามเหลี่ยมนะครับ ที่เลยบ้าน ห้วยกุ๊บกั๊บมา ตอนนี้นี่รู้สึกว่า
โอเค
อ่าเมฆหมอกหาฟ้าหาฝน
หนึ่งลูก
เราอยู่ในสวรรค์
ไป
ตอนนี้เราก็จะโดนล้อมรอบแล้ว
วันนี้เราจะกลับแล้วนะครับ พอแล้ววันนี้มาถึงแล้ว
มาถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ไม่เห็นอะไรสักอย่างเลย
ฟ้าปิด
ฟ้าปิดครับ
จะ
เดี๋ยวมารอบใหม่
ไปงมหาหินหาจุดเซลฟี่ที่เป็น แลนด์มาร์คของผาสามเหลี่ยม
มาเจอ
มาเจอแล้วครับเพราะว่า
หมดละ
มืดตึ๊บ
อ่า เนี่ยครับ สภาพแบบนี้ครับ ปึ๊บสามร้อยหกสิบองศา มันมืด หมอก ทะลักไหลเข้ามาจนแบบ มันพอในบ้านในแล้ว วันนมอิ่มยัง พร้อมเดินทางไหมครับ
จริงเหรอ
เราจะกลับกันแล้ววันนมนำทาง อย่าลงนะ